ผาดำหนึ่งจากผาดำหนึ่งหนึ่ง ช่วงนี้หัวยิมาพื้นที่สะเดาถูกต้อง ทราบสองแปดหกหนึ่งแบบ
การตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อเพื่อจะรักษาป่านี้ได้ เราก็มีสองแผนแผนแผนแรกๆคือแผนแผนป้องกันไม่ให้คนลุก พอถ้าว่าพอเราสามารถป้องกันไม่ให้คนลุกป่าได้แล้ว เราก็จะมีแผนฟื้นฟูตามมา
อืม
แต่ว่าใจของเราของประชาคมก็คือกองกำลังอาสา
เริ่มมาทำในอำเภอพะโต๊ะเพื่อจะพิสูจน์แนวความคิดบางอัน
ครับ
ที่เราเราเชื่อว่าในประสบการณ์ชุดประสบการณ์ที่ผ่านมาของ ก็คือเราเดินตามแนวคิดตะวันตก
อืม
เราเราตั้งกองกำลัง
ครับ
ดูแลป่า
อืม
แบกปืนดูแลป่าไม่ให้คนทำลายเราทำมาประมาณร้อยปี
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วรักษาป่าไม่ได้
กองกำลังอาสายี่สิบสามสิบคน ที่อาสาเข้ามาเพื่อไปลาดตระเวนป่าเพื่อไปเฝ้าระวังเพื่อไปประสานเพราะว่า ค่อนข้างหนัก เนี่ยจิตใจของกองกำลังอาสาตรงนี้สำคัญมากเพราะพวกเขาเสียสละอาชีพ ตระเวนป่ากลับไปตัดยางเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ สลับกันอยู่แบบนี้ตลอด ซึ่งเป็นหัวใจที่ห้าอย่าง
ก็เริ่มจากชาวบ้านที่นี่ ทำโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่ใช้ครัวเรือนสองครัวเรือนทำกันเองนะครับประดิษฐ์กันเองเมื่อหลายปีแล้วพลังงานทางเลือกไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
อืม ครับ อา
ถ้าทำแบบนี้เราการศึกษากับมอแล้วว่า สามารถผลิตได้ประมาณสี่ร้อยตัว
อืม
ทั่วภาคใต้
ครับ
แล้วก็สำหรับจังหวัดชุมพรเนี่ย อำเภอพะโต๊ะอำเภอเดียวสามารถทำโรงไฟฟ้าหล่อเลี้ยงคนได้ทั้งชุมพร
อืม
ถ้าเลือกทำแบบจุดเล็กๆแบบนี้
ครับ
ซึ่ง อาจจะถูกต่อต้านจากระบบทุนใหญ่บ้าง
อา
เพราะว่ามันเป็นการทำลายทุนไปในตัว
ครับ
แต่อย่าลืมว่าวิธีแบบนี้เป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นว่า ถ้าทุกคนหันมาพึ่งตนเองณจุดเล็กๆเป็นทางเลือกสร้างร่วมกันเรื่อยๆ ภาคใต้มีภูเขาอยู่กลางสันคาบสมุทรและรอบภูเขา เป็นน้ำตกหมดเลย
ครับ
ถ้า ชุมชนสามารถผลิตไฟฟ้าพลังน้ำได้ทั่วชุมชนก็จะมีส่วนในการรักษาป่านั้นอย่างยั่งยืนต่อไป